ทำท้องเออ แม่มาแล้วเอากับแก้วปีกไก่ยังงอนมาจงสาอย่ามัวแย่งอน กินข้าวก่อนแดดมันสายพอแหง ต้องโมโห ลูกโตขึ้นมา งุนงานสีหน้าสองตามันแดงกูหิวแทบตายไปนาหลายแปลงจนจะลงแดงมึงมาทำอะไร ข้าวก็เอา มากองนอนนอนพ่อน้ำย่อยกูได้จังได้แม่บอกต้องหน่อย งัดจนแน่นในกินเถิดดวงใจอย่าโมโหโก ธา ลูกลาแม่เอ้ย ทองถือไทย ไล่ตีแม่ ชีวิตแม่ถึงแก่มรณา เลือดแม่หยดแต่พึ่งพระสุธาทุกทั่วหน้าว่าบักทองทรพีก่อนมันตายให้ใจข้าน้ำนม ให้คอยสมเป็นดงเจดีย์พวกเราจึงเห็นอยู่ทุกวันนี้นั่นละเป็นเจดีย์บักทองมันขาแม่ นั่นละเป็นเจดีย์บักทองมันขาแม่ นั่นละเป็นเจดีย์บักทองมันขาแม่ นั่นละเป็นเจดีย์ทอง ขาแม่ ครับ นั่นละเป็นเจดีย์บักทอง แม่ เศร้าได้ไปน้องเมียได้บาทเอาไว้เมีย เมียแบบนั้น มันขาดช่วงแล้วเขากับเมียพวกข่อยนอก หลายอยู่ดอกสมงกลัวอยู่ ขอบคุณขอบคุณทั้งเจ้าภาพเด้อ ขอบคุณหลายเรื่องทั้งหลายเด้อที่ติดต่อลุงโหลดเป็นตุ้งใจ เนื่องจากกระพิมพ์ใจเป็นพระราชไส้ บัดนี้อำลาพระจากพี่น้องก่อนอยู่ดีไม่แห้งเด้อเมียป่ะ สุขใดพ้นใดเป็นของพี่น้องสวัสดีครับ จาน เนี่ยกันเด้อ เนี่ยเสียระพ่วงกันขนาอยากลามั่วผ่านมาทั้งหมดจังแว่เด้อขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องหลายขอบคุณเจ้าภาพ โอ้เมียได้แบบเมียได้ ขี่แต่ขี่แจนไม่ได้ห้องไร บัวลอย บัวลองเพ่ง ท้องมันขาแม่เอา โอ้
กับ